แม่เทเลอร์สวิฟต์หลบไป น้องลิซ่าและลิสามโนบาลของเราทำถึงนะคะคุณผู้ชม หลังจากที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอ Rockstar ออกมาก็ทำยอดวิวพุ่งพรวด ชนิดที่ว่าสมศักดิ์ศรีเจ้าแม่ทำลายสถิติทุกสถาบันกันเลยทีเดียว ล่าสุดวิวแซงถึงขั้นแซงหน้าตัวแม่อย่างเทเลอร์สวิฟต์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามรายงานจากการจัดอันดับยอดวิวศิลปินประจำปี สองพันยี่สิบสี่ มิวสิกวิดีโอ Rockstar ของลิซ่าที่สามารถแตะ หนึ่ง ล้านวิวภายในไม่ถึงครึ่งชั่วโมง และ สิบ ล้านวิวภายในไม่กี่ชั่วโมง ล่าสุดทำลายสถิติโค่นแชมป์อย่าง Fortnight ที่ Taylor Swift ร่วมงานกับ Post Malone ที่เคยอยู่อันดับหนึ่งด้วยยอดวิว สิบเก้าจุดห้า ล้านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นสถิติของ Rockstar สามารถแซงไปได้ สามสิบสองจุดสี่ ล้านวิวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเพลงยอดฮิตประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้เหล่าบรรดา เอฟ ซี ต่างแชร์กันใน Facebook ถึงขั้นที่ว่า Facebook ต้องบล็อก ไอ จี กันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเจ้าแม่ทำลายสถิติทุกสถาบันเลยจ้า มาช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องลิซ่า ให้ได้ยอดวิวที่ทุบสถิติทุกสถาบันเป็นศิลปินไทยคนแรกกันเลยค่ะ เราก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องเป็นภาษาอังกฤษรัวๆว่า Lisa Let's rock the world go girl ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Janna Channel ด้วยนะคะ